ท่ามกลางความเงียบสงบของมหาไพรผืนใหญ่ ในขณะที่อาทิตย์กำลังสาดแสงส่องชีวิตให้หมู่สัตว์ พรานหนุ่มยืนพนมมือรวบรวมสมาธิ และสูดลมหายใจเข้าปอดผ่านฐานทั้งสาม คือปลายจมูก กลางอก และช่องท้อง เข้าสมาธิเต็มกำลัง และถอนสมาธิ กลับสู่อุปจารสมาธิอีกครั้ง พร้อมกับว่าคาถาวิชาพรานที่ได้ร่ำเรียนมา คาถาพรานบทที่ 4 นารายณ์ย่ำธรณี มือขวาของพรานปักปลายแหลมของมีดอิเหน็บคู่ใจลงดิน พร้อมกับปีนขึ้นนั่งห้างสูงใหญ่ที่ผูกเอาไว้ก่อนหน้า ว่าด้วยคาถาพรานทั้งหลาย พรานเดี่ยว หนุ่มใหญ่แห่งหมู่บ้านพรานคมอัศนี เป็นหนึ่งในผู้ที่ชำนาญวิชาพรานบทที่ 4 เป็นที่สุด และด้วยวิชาและคาถาพรานบทนี้ หากเข้าสมาธิถูกจุด แล้วใช้คาถานี้เอาของแหลมมีคมปักลงดิน ในระยะโดยรอบไม่ต่ำกว่า 50 เมตร มีสัตว์ป่าหรือมีความเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะย่องเบาหรือเดินเงียบแค่ไหน ผู้ใช้คาถาพรานบทนี้จะสามารถรับรู้ได้ก่อนทันที ไม่แม้แต่สิ่งมีชีวิตหรือสัตว์ทั้งหมด หากแม้แต่อมนุษย์หรือภูตผีปีศาจทั้งหลาย หากเข้ามาในเขตของคาถาพรานบทนี้ ผู้ใช้ก็ย่อมรู้ได้ และการรับรู้จากคาถานี้ มันรับรู้ด้วยกำลังของจิต มิใช่การรับรู้ด้วยหูหรือตา ไม่นานนัก เสียงสั่นสะเทือนของฝีเท้าจากตัวอะไรสักอย่าง ดังขึ้นที่โพรงหญ้าตรงหน้า ด้วยสมาธิจากคาถาพราน ตอบรับเสียงฝีเท้าที่เข้ามาในเขตของคาถาพรานทันที พรานหนุ่มยิงลูกซองใส่โพรงหญ้าที่สั่นไหวในชั่วพริบตา เฮ้ย หมูป่าเหรอวะ เสร็จข้าสิแบบนี้ พรานหนุ่มปีนลงจากนั่งห้างที่ผูกเอาไว้อย่างชำนาญ แล้วเดินเข้าไปลากซากอันไร้วิญญาณของหมูป่า แบกขึ้นไหล่ พร้อมกับเก็บมีดอิเหน็บที่ปักเอาไว้ และเดินกลับหมู่บ้านทันที ทางเดินกลับหมู่บ้านของพรานหนุ่มเต็มไปด้วยป่าไม้รกทึบ ทุกทางโค้งและทางเลี้ยว ล้วนมีสัญลักษณ์รูปสายฟ้าอยู่ที่ปลายต้นไม้ เป็นจุดสังเกตสำหรับหมู่พรานป่าที่ย่อมต้องรู้ดี ว่าทางเบื้องหน้าที่กำลังเดินไปนั้น กำลังตรงไปที่หมู่บ้านพรานคมอัศนี และว่าด้วยเรื่องหมู่บ้านพรานคมอัศนี หมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านโบราณที่เป็นพรานป่ากันมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษ และหมู่บ้านพรานแห่งนี้ก็สืบทอดวิชาพรานจากรุ่นสู่รุ่นต่อลงมาเรื่อยๆ กินเวลาล่วงเลยมากว่า100 ปีแล้ว หมู่บ้านแห่งนี้ตั้งอยู่ท่ามกลางภูเขาใหญ่4 ลูก การเข้ามาที่หมู่บ้านพรานแห่งนี้ ถ้าหากว่าไม่ใช่พรานป่าหรือว่าคนมีฝีมือจริงๆ อาจจะมาไม่ถึง เพราะว่าหมู่บ้านพรานป่าแห่งนี้อยู่ไกลจากตัวเมือง กว่าจะเดินทางมาถึงก็กินเวลาเป็นวันๆ รวมถึงต้องผ่านอุปสรรคนานานับประการ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ร้ายต่างๆที่อยู่ในป่า หรือแม้แต่อาถรรพ์เร้นลับจากสิ่งที่มองไม่เห็น เรียกได้ว่าอันตรายทุกย่างก้าวเลยทีเดียว แต่ถึงอย่างนั้นชื่อเสียงของนายพรานทั้งหลายของหมู่บ้านพรานคมอัศนีก็กระจรกระจาย เป็นที่เลื่องลือไปทุกทั่วภูมิภาค เพราะว่าพรานป่าของหมู่บ้านแห่งนี้ แทบทุกคนจะมีวิชาอาคมเฉพาะตัวกันทั้งนั้น ต่างคนต่างถนัดและก็ชำนาญวิชาพรานกันคนละแบบ มีคนจากเมืองกรุง หรือคนจากบ้านป่าหมู่บ้านอื่น เข้ามาไหว้วาน หรือเข้ามาจ้างนายพรานจากหมู่บ้านพรานคมอัศนีทำภารกิจอยู่บ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เสืออาละวาดในเขตใกล้เมือง หรือแม้แต่ผีป่า อาถรรพ์ต่างๆที่ชาวบ้านทั่วไปไม่สามารถปราบได้ เป็นที่รู้กันว่าถ้ามาจ้างนายพรานจากหมู่บ้านพรานแห่งนี้ จะทำงานสำเร็จทุกครั้ง เอ้ย ไอเดียว หมูป่าตัวใหญ่เลยนี่หว่า เสียงพรานสิงห์ตะโกนมาจากข้างเรือนตัวเอง ขณะที่มือกำลังถือกล้องยาสูบอยู่ ตอนแรกผมกะจะได้กวางป่า แต่ไอหมูตัวนี้เนี่ยมันเดินเข้ามาในเขตคาถาของผม ผมก็เลยลั่นไกลซะเลยลุงสิงห์ พรานเดียวตอบ พร้อมกับแบกร่างหมูป่าตัวใหญ่เดินผ่านไป เอ็งนะไปหาปู่ทองก้อนหน่อย เห็นเรียกตั้งแต่เมื่อกลางวันแล้ว ข้าเห็นว่าหมู่บ้านอื่นเขามาขอความช่วยเหลือ เรื่องอะไรนะลุงสิงห์ พอจะรู้หรือเปล่า เอาเถอะน่า เอ็งไปถึงเดี๋ยวก็รู้เองแหละ ท่ามกลางโถงเรือนของพรานทองก้อน พรานเฒ่ามากประสบการณ์ และมากไปด้วยวิชาอาคมที่ถูกถ่ายทอดจากครูพรานจากรุ่นสู่รุ่น พรานทองก้อนเป็นที่ยอมรับของบรรดาพรานทั้งหลายในหมู่บ้านพรานคมอัศนี และพรานทั้งหลายในหมู่บ้านนี้ ยกให้พรานทองก้อนเป็นหัวหน้าหมู่บ้านพรานแห่งนี้ เอ้ย มาสักทีไอ้พรานตาเหี่ยว เสียงพรานทองก้อนพูดขึ้นท่ามกลางที่ประชุม ตาเหี่ยวตาเหี่ยวที่ไหนกันปู่ ปู่ทองก้อนก็พูดความจริง ไอ้ตัวผมเนี่ยมีดีเพราะคาถาพรานที่ปู่สอนนั่นแหละ พรานหนุ่มพูดด้วยความถ่อมตัว เอา เข้าเรื่องกันเลยแล้วกัน ที่ข้าเรียกประชุมพรานทั้งหลายเนี่ยก็คือเมื่อเช้าไอ้เจ้าเงาะ คนจากหมู่บ้านเชิงเขาเข้ามาขอความช่วยเหลือพรานจากหมู่บ้านเรา เพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่หมู่บ้านเชิงเขา มันมีเสือโคร่งตัวใหญ่ออกอาละวาดมันแอบเข้ามากินสัตว์ที่ชาวบ้านเลี้ยงจนได้รับความเดือดร้อน แล้วจากที่ข้าฟังเนี่ยข้ารู้สึกว่าเสือตัวนี้เนี่ยมันฉลาดกว่าเสือตัวอื่นๆเราเห็นไอ้เจ้าเงาะมันบอกว่าคนในหมู่บ้านเนี่ยมันวางกับดักก็แล้วนั่งห้างซุ่มยิงก็แล้วแต่ทำยังไงก็จับมันไม่ได้ไม่ว่าจะจับเป็นหรือจับตาย ทำยังไงเนี่ยไอ้เสือตัวนี้มันก็หนีรอดไปได้ทุกที เพราะเหตุนี้แหละไอ้เดียวเอ้ยข้าถึงเรียกเองมาเพราะว่าคาถาพรานที่เองถนัดที่สุดเนี่ยอาจจะมีประโยชน์ในงานครั้งนี้ข้าอยากจะให้เองไปพร้อมกับพรานทองอยู่ พ่อทองอยู่เป็นคนใจเย็นอาจจะหยุดลูกบ้าของเองได้บ้าง แล้วพ่อทองอยู่ว่ายังไงล่ะ พี่ว่ายังไงฉันก็ว่าอย่างนั้น ฉันเคยขัดสักครั้งไหมล่ะ เสือตัวนี้เนี่ยไม่เกิน3 วันงานน่าจะเรียบร้อยเพราะฉันไปทำงานกับพ่อพรานตาเหี่ยวนี่นา ทุกคนในโถงเรือนของพรานทองก้อนต่างคำด้วยความสนิทสนม เฮ้ยไอ้เจ้าเงาะเอ็งจะเดินทางวันนี้เลยไหมอ่ะ พรานเดี่ยวถามด้วยน้ำเสียงแข็งขัน ครับวันนี้เลยก็ได้ครับพ่อพราน เด็กหนุ่มรับคำทันที งั้นเดี๋ยวผมขอตัวกลับเรือนไปเตรียมของก่อนแล้วกันนะครับปู่และเดี๋ยวจะกลับมาหาปู่ทองอยู่ที่เรือนนี้แล้วกัน เออตามสบายพ่อพรานตาเหี่ยว สองพรานกับอีกหนึ่งหนุ่มน้อยชาวบ้านเชิงเขาเดินลัดเลาะชายป่าตั้งแต่ก่อนตะวันจะสาดแสงลงตรงกลางหัวจนแสงจันทร์คืนเดือนหงายเริ่มกลืนกินแสงตะวันชายป่า เออเว้ยถึงสักที พ่อพรานกับปู่พราน ทำไมเหมือนไม่เหนื่อยกันเลยล่ะครับ ตัวผมเองยังหนุ่มยังแน่นแท้ๆเกือบจะเป็นลมแล้ว พวกข้าเป็นพรานโว้ยเดินป่าเหนื่อยก็ไม่เรียกพรานสิวะ มาเถิดพ่อพรานทั้งสองขอให้พวกเราได้ต้อนรับท่าน เราเตรียมที่พักไว้ให้เรียบร้อยแล้วเสียงจากชายสูงอายุคนหนึ่งพูดขึ้นด้วยความนอบน้อม ขอบใจท่านมากแต่ก็ไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากหรอกเรื่องพักเนี่ยเรื่องเล็กพาข้าทั้งสองไปดูจุดที่เสือเข้าหมู่บ้านมาก่อนเถอะ เผื่อหากว่ามันกลับมาในคืนนี้ เราจะได้เตรียมรับมือมันได้ เสียงพรานทองอยู่พูดด้วยน้ำเสียงที่นอบน้อมเช่นเดียวกัน ข้าขอแนะนำตัวสักหน่อยเถอะข้าชื่อบุญทิ้งเป็นหัวหน้าหมู่บ้านเชิงเขาแห่งนี้ เอาละลุง พาไปดูรอยเสือก่อนเถอะ อาจจะได้รู้ว่าควรทำยังไงต่อ พรานเดี่ยวพูด งั้นเชิญตามข้ามาที่ท้ายหมู่บ้านเลยดีกว่า เพราะว่าครั้งล่าสุดที่เสือมันเข้ามาลักไก่เนี่ย มันมาจากทางท้ายหมู่บ้านเนี่ยแหละจ้ะ หมู่บ้านเชิงเขาที่เงียบสงบ เป็นหนึ่งในหมู่บ้านที่มีชาวบ้านประกอบอาชีพปศุสัตว์มากที่สุดของป่าแถบนี้ ไม่ว่าจะเลี้ยงไก่ เลี้ยงหมู หรือแม้แต่เลี้ยงวัว หากชาวบ้านป่าไม่ได้เข้าป่าลึกเพื่อล่าสัตว์จริงๆ หมู่บ้านป่าเชิงเขาแห่งนี้คือสถานที่ในการหาซื้อเนื้อสัตว์ได้อย่างง่ายดาย เพราะว่าชาวบ้านที่นี่เลี้ยงสัตว์ และก็แปรรูปส่งให้กับพ่อค้าคนกลางที่ขึ้นมาขอซื้อ และนำไปขายต่อในเมืองอีกที ตรงนี้แหละจ้ะคือเล้าไก่ที่ไอเสือร้ายมันเข้ามา มันเข้ามากี่รอบแล้วลุงผู้ใหญ่ ถ้านับรวมเมื่อวันก่อน ครั้งนี้ก็คือครั้งที่3 ไก่หายไปจะหมดเล้าอยู่แล้ว ไอเดียวเว้ย มาดูรอยนี่หน่อย พรานทองก้อนร้องเรียกคู่หูพรานหนุ่ม เฮ้ย เสือตัวนี้มันพิการนี่หว่า ดูจากรอยเท้าของมันแล้วเนี่ย ถึงตัวมันจะใหญ่ก็จริง แต่รอยเท้าขวาของมันก้าวสั้นกว่าข้างอื่นๆ ถ้ามันไม่พิการก็แสดงว่าตามันบอดข้างขวาอย่างแน่นอน และการล่าของมันก็ผิดปกติอย่างหนึ่ง ปกติแล้วเสือมันจะไม่ล่าเหยื่อที่ไกลจากจุดที่มันพักนัก แต่นี่มันมาหากินถึงในหมู่บ้านคน แสดงว่าตัวมันเองเนี่ยต้องมีความจำเป็นอะไรบางอย่าง ถึงกล้าเข้ามาถึงที่อยู่ของคน นั่นแหละพ่อพราน แล้วไอ้เสือตัวนี้เนี่ยมันฉลาดมาก ยิงมันยังไงก็ไม่โดน พอขึ้นลำปืนหันไปทางมัน มันก็จะหลบทันที วางกับดักเอาไว้ก็เอาไม่อยู่ มันเอาตีนเตะทิ้งหมดเลย พวกข้าเนี่ยขุดหลุมใส่ขวากเอาไว้ มันก็กระโดดข้ามเฉยๆ พวกฉันเองเนี่ยหมดปัญญาจริงๆ เอาเถิดพ่อบุญทิ้ง อย่าคิดมากเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยแสงอาทิตย์ส่องเข้าป่าเมื่อไหร่ พวกเราจะเริ่มไล่ล่าไอ้ลายตัวนี้ หากกับดักธรรมดาเอาไม่อยู่ อาจจะต้องใช้กับดักแบบพิเศษ กับดักอะไรหรือครับท่านปู่พานทองก้อน มันเป็นกับดักที่ใช้ได้เฉพาะพรานในหมู่บ้านพรานคมอัตนียังไงล่ะลุง พรานที่อื่นเขาใช้กันไม่เป็นหรอก แสงตะวันสาดส่องสู่โพรงไพร เสียงหมู่มวลปักษาต่างร้องร่ำให้สัญญาณว่าวันใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เฮ้ย ไอเดียว มา เริ่มกันเลยดีกว่า พรานเฒ่าจากหมู่บ้านพรานออกคำสั่ง เริ่มจากอะไรก่อนดีครับปู่ พรานเดี่ยวต้องการคำตอบ เอ็งไปหาตำแหน่งผูกนั่งห้างสำหรับคืนนี้หน่อยแล้วกัน หามุมดีๆ แล้วก็ผูกนั่งห้างได้เลย เดี๋ยวข้าจะไปเตรียมกับดักมาวาง แล้วให้คนของทางหมู่บ้านข้าเนี่ยช่วยอะไรพวกท่านได้บ้างหรือเปล่า ชายชราหัวหน้าหมู่บ้านเอ่ยขึ้น ช่วยอยู่เฉยๆ
ช่วยอยู่เฉยๆ
ทั้งพรานเฒ่าและพรานหนุ่มจากหมู่บ้านพรานได้พูดขึ้นมาพร้อมกัน เอาอย่างนี้แล้วกันลุงผู้ใหญ่ ลุงช่วยเกณฑ์คนของลุงอะนะ ออกห่างจากป่าท้ายหมู่บ้านแล้วกัน และผมเนี่ยก็ขอไก่กับหมูอย่างละตัวเพื่อทำเหยื่อล่อ ขอแค่นี้แหละ แล้วคืนนี้เนี่ยก็บอกให้ชาวบ้านอย่าออกมาจากบ้านแล้วกัน ปล่อยให้หน้าที่เนี่ยเป็นของพวกผมเถอะ เอาอย่างนั้นก็ได้ แต่มันจะดีเหรอพ่อพราน
ดี
ดี ทั้งพรานเฒ่าและพรานหนุ่มจากหมู่บ้านพรานได้พูดขึ้นมาพร้อมกันอีกครั้ง พรานเดี่ยวเดินตามรอยเท้าเก่าของเสือร้ายที่เคยเข้ามาในหมู่บ้านนี้ จนไปเจอเบาะแสสำคัญเข้า เฮ้ย รอยเท้ามันออกมาจากถ้ำนี่หว่า แสดงว่าเอ็งอยู่ในนี้แน่นอนไอ้เสือร้าย อาหารหมดเมื่อไหร่ ร้อยทั้งร้อย เอ็งต้องออกมาจากรังแน่ งั้นเดี๋ยวข้าจะผูกนั่งห้างรอส่งแกลงนรกอยู่ตรงนี้แล้วกัน พรานหนุ่มบ่นพึมพำอยู่คนเดียว พลางก็เอาไม้และเชือกที่ติดตัวมาด้วยผูกเข้าหากัน พร้อมกับยึดเข้าต้นไม้ใหญ่หน้าถ้ำ ฮะ เสียงผิวปากสัญญาณจากปู่ท้องก้อนนี่นา พรานเดี่ยวหันหลังกลับไปมองที่มาของเสียงทันที สัญญาณผิวปากตอบรับของพรานหนุ่มดังขึ้นสวนทันที ลักษณะการผิวปากตอบรับแบบนี้ หากเป็นบ้านป่าที่อื่นก็คงจะไม่สามารถรับรู้ได้ แต่สำหรับหมู่บ้านพรานคมอัศนี หมู่บ้านที่มีพรานฝีมือดีมากด้วยอาคมแก่งกล้า หมู่บ้านแห่งนี้พรานทุกคนจะมีสัญญาณผิวปากเฉพาะตัวใช้สำหรับตอบรับกัน เป็นในว่ารับรู้การมาถึงซึ่งกันและกัน เป็นสัญญาณเรียกหากันโดยที่ไม่ต้องตะโกนใช้เสียงระหว่างทำภารกิจในป่า การใช้เสียงดังในป่าใหญ่ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีนัก พรานทั้งหลายต่างรู้ดี นั่งห้างเรียบร้อยไม่ไหวเดียว พร้อมสำหรับคืนนี้แล้วครับปู่ เอาเหยื่อล่อมาแล้ว เดี๋ยวเรานั่งห้างซุ่มรอที่นี่ ตั้งแต่ตอนนี้เลย ปู่ จากเมื่อวันที่ชาวบ้านบอกเนี่ย วันนี้ก็เป็นวันที่4แล้วที่เสือตัวนี้มันไม่เข้ามาหาอาหารในหมู่บ้าน อาหารของมันต้องหมดแล้วอย่างแน่นอน งั้นวันนี้แหละปู่ มันจำเป็นต้องออกล่าอีกครั้ง และวันนี้แหละก็จะเป็นวันตายของมัน ขอให้เป็นแบบนั้นแล้วกัน ข้าเองเนี่ยไม่อยากจะออกจากหมู่บ้านนาน อยากให้จบในวันเดียวเหมือนกัน กูแก่แล้วโว้ย เอาตะวันตรงหัวแล้วนี่หว่าข้าลงไปไล่คาถาก่อนแล้วกันนะ ในขณะที่อาทิตย์สาดแสงส่องลงมาที่กลางกระหม่อม พรานเฒ่าพนมมือรวบรวมสมาธิและสูดลมหายใจเข้าปอดผ่านฐานทั้งสามคือปลายจมูก กลางอกและช่องท้องเข้าสมาธิเต็มกำลังและถอนสมาธิกลับมาสู่อุปจารสมาธิอีกครั้งพร้อมกับว่าคาถาวิชาพราน คาถาพรานบทที่7ธรณีพรางไพร พรานเฒ่าเอาเชือกป่านเส้นใหญ่ร่ายคาถาพรานแล้วผูกเป็นห่วงโยนลงไปจากนั่งห้าง ทันใดที่เชือกลงอาคมสัมผัสกับพื้นธรณีเชือกก็ค่อยๆซึมหายลงดินไปอย่างไร้ร่องรอย วิชาพรานธรณีพรางไพรนี้พรานทองอยู่แห่งหมู่บ้านพรานคมอัศนีเป็นผู้ที่ใช้วิชานี้ได้อย่างคล่องตัวที่สุดไม่แม้แต่สัตว์ป่าน้อยใหญ่ จะเป็นผีสางนางไม้หรืออมนุษย์ตัวไหนๆหากเดินเข้ามาในกับดักพรานที่ลงด้วยคาถานี้ เชือกกับกับดักอาคมจะผูกลัดขาและถูกเชือกตรึงกับพื้นธรณีทันทีผู้ที่เหยียบกับดักนี้จะไม่สามารถตัดเชือกกับดักออกได้จนกว่าเจ้าของคาถาจะมาแก้ด้วยมือของตัวเอง เว้นแต่ว่าคนที่ถูกกับดักจะมีสมาธิที่สูงกว่าผู้ใช้คาถาและกับดักพรานลงอาคมนี้หากพรานผู้ใช้คาถาผูกเชือกด้วยคาถาพรานนี้แล้วถ้าหากว่ากับดักตกลงถึงพื้นผิวธรณีกับดักนี้จะพรางตาและไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า โอ้ นี่ปู่ทำกับดักกี่วงเนี่ย โว้ 4-5 วงก็ใช้สมาธิแทบจะเป็นลมแล้วโว้ยกูแก่แล้วนะไอเดียวจะให้กูมาผูกกับดักเป็นสิบสิบวงเหมือนตอนกูหนุ่มๆไม่ได้โว้ย เวลาผ่านไปนานหลายชั่วยามจนอาทิตย์ลับขอบฟ้าแสงอาทิตย์ถูกแทนที่ด้วยแสงจันทร์วันเพ็ญเต็มดวงอยู่ท่ามกลางหมู่ดาว สองพรานบนนั่งห้างต่างเพ่งมองในความมืดของผืนป่าใหญ่ โอ้ โอ้ นี่ก็ดึกมากแล้วนะ ยังไม่มีวี่แววของไอ้เสือตัวนั้นสักเอะเดียวเลย เออนะสิหรือว่าวันนี้มันจะไม่ออกล่าวะ มันน่าจะเป็นไปไม่ได้นี่นา วันนี้เนี่ยมันน่าจะหิวเต็มที่แล้ว ผมว่ามันแปลกๆนะปู่ ผมลงไปไล่คาถาทิ้งเอาไว้ดีกว่า เผื่อมันเข้ามาในเขตคาถาของผม เราจะได้รู้ทันที ท่ามกลางความเงียบสงบของผืนป่ายามราตรีพรานหนุ่มยืนพนมมือรวบรวมสมาธิและสูดลมหายใจเข้าปอดผ่านฐานทั้งสามคือปลายจมูกกลางอกและช่องท้องเข้าสมาธิเต็มกำลังและถอนสมาธิกลับสู่อุปจารสมาธิอีกครั้งพร้อมกับว่าคาถาวิชาพรานที่ได้ร่ำเรียนมา คาถาพรานบทที่
คาถาพรานบทที่สี่
4 นารายย่ำธรณี
นารายณ์ย่ำธรณี
มือขวาของพรานหนุ่มปักปลายแหลมของมีดอิเหน็บคู่ใจลงดิน สิ้นเสียงร่ายคาถาพราน และทันใดนั้นพรานหนุ่มรู้ตัวทันทีถึงภัยร้ายที่กำลังมุ่งเข้ามาหา โอ้ เฮ้ยมันหลบได้ นี่มันจ้องรอเราลงมาจากนั่งห้างอยู่นี่วา ไอเดียว เอ็งระวังตัวนะ เดี๋ยวข้าจะยิงจากด้านบนให้ แสนรู้นักนะมึงเจอลูกซองสั้นข้าหน่อย เสือร้ายเดินวนอยู่รอบนอกระหว่างปากถ้ำและนั่งห้างที่พรานทั้งสองผูกอยู่บนต้นไม้ เสือร้ายตัวนี้นี่มันแสนรู้มากมันรู้อยู่ก่อนหน้านี้แล้วว่ามีพรานผูกนั่งห้างจ้องจะล่ามัน มันเลยไม่ยอมเดินกลับเข้าถ้ำแสงจันทร์สาดส่องลงมากลางผืนป่า แสงจันทร์กระทบเพียงดวงตาที่เปล่งประกายของเสือร้ายตัวนี้ พรานเฒ่ารับบทเป็นหน่วยโจมตีระยะไกลนั่งอยู่บนนั่งห้าง ส่วนพรานหนุ่มเลือดร้อนถือลูกซองสั้นพร้อมกับนั่งตั้งท่าพร้อมยิงอยู่ใต้นั่งห้าง ทั้งเสือร้ายและพรานมากประสบการณ์ทั้งสองต่างช่วงชิงจังหวะในการปลิดชีวิตคู่ต่อสู้ จนท้ายที่สุดเสือร้ายชิงจังหวะที่ลับตาพรานเฒ่าที่นั่งอยู่บนนั่งห้าง กระโจนใส่พรานหนุ่มที่ยืนดูเชิงอยู่หน้าถ้ำทันที แต่อนิจจา เดรัจฉานตัวนี้ไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังหลงกลพรานเฒ่าจอมเจ้าเล่ห์อย่างจัง จังหวะที่เสือร้ายตาบอดกระโจนเข้าหาพรานหนุ่มถึงจะเอี้ยวตัวหลบกระสุนของพรานเฒ่าบนนั่งห้างได้ แต่มันเองไม่สามารถมองเห็นกับดักพรานที่พรางตาของพรานเฒ่าได้ ขาขวาของเสือร้ายเหยียบลงพื้นธรณีที่มีกับดักพรางตาอยู่ เรียบร้อยเสร็จกันละ พรานเฒ่าลั่นไกปืนโดนขาขวาของเสือร้ายตัวนี้อย่างจัง เฮ้ยจบแล้วนะข้าขออโหสิกรรมกับเองด้วยแล้วกัน ข้าเองจำเป็นต้องทำเพราะว่าเองเข้ามาหากินในเขตของหมู่บ้าน มันทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อน พรานหนุ่มพูดพลางก็หันกระบอกปืนลูกซองสั้นชี้ไปตรงหน้าผากของเสือร้ายตัวนี้ อโหสิกรรมให้ข้าด้วยเว้ยลาย พรานหนุ่มลั่นไกเข้ากลางหน้าผากของแมวยักษ์ตาบอดทันที คือเสียงคำรามสุดท้าย ก่อนเสือตาบอดตัวนี้มันจะนอนแน่นิ่งไป จบแล้วปู ลงมาจากนั่งห้างได้แล้วน่า พรานเดี่ยวตะโกนขึ้นไปบนนั่งห้าง เออดีเหมือนกันว่ะจบเร็วดี แบบนี้แหละปู นักเขียนมือใหม่เขาเขียนนิยายครั้งแรกกะเวลาไม่ถูกเลย เอาไว้ตอนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกนักเขียนเขาให้แล้วกันว่าเขียนเรื่องให้มันยาวๆหน่อย พระเอกออกมาแป๊บเดียวเองตัวร้ายตายซะแล้ว เฮ้ยไอเดียวเอ็งได้ยินเหมือนข้าหรือเปล่าวะ อะ เสียงนี้มัน พรานทั้งสองเดินเข้าไปทางต้นทางของเสียงที่ได้ยินทันที เสียงเล็กๆเล็ดลอดออกมาจากในถ้ำหลังศพของเสือร้ายตาบอด เรื่องใหญ่แล้วไง ไอ้เสือตาบอดมันมีลูกนี่หว่า แถมลูกยังเป็นลูกโทนอีกต่างหาก มิน่าล่ะมันถึงมาหากินในหมู่บ้าน เพราะว่าตัวมันเองตาบอด เลยล่าสัตว์อื่นลำบาก แถมลูกมันเองก็ยังเล็ก เลยออกไปล่าไกลๆไม่ได้อีก โอ้ เอาไงดีปู่ หาเรื่องเขาแล้วไง เออว่ะ เอามันกลับหมู่บ้านก่อนแล้วกันเว้ย ตัวแม่มันตาย ปล่อยลูกมันทิ้งเอาไว้ก็ตายเปล่าๆ มันยังหากินเองไม่ได้หรอก พรานทั้งสองอุ้มลูกเสือตัวเล็กกลับหมู่บ้านเชิงเขาไปด้วย เฮ้ย ชาวบ้านโว้ย พวกเองออกมากันได้แล้ว หมดเรื่องแล้ว พรานเดี่ยวตะโกนเรียกชาวบ้านที่ปิดบ้านเงียบตามคำสั่งของตัวเองก่อนหน้า เสือร้ายมันตายแล้วเหรอพ่อพราน อย่างลุงหัวหน้าหมู่บ้านดังขึ้น เรียบร้อยแล้วลุง ร่างของมันอยู่หน้าถ้ำท้ายหมู่บ้านลุงนั่นแหละข้าทำสัญลักษณ์ตามทางไว้ให้แล้ว เดินตามไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอเองนั่นแหละ แล้วนี่มันอะไรเนี่ย โอ้ เอาพวกข้าเซ็งไปตามๆกันเลย ไอ้เสือตัวนี้มันดันมีลูกโทนอยู่ในถ้ำไง มันถึงเป็นเหตุว่าทำไมเนี่ยมันต้องมาหากินในหมู่บ้าน เพราะว่าลำพังตัวมันเองตาบอดก็หากินยากอยู่แล้ว หนำซ้ำมันยังมีลูกอีก มันเลยต้องหาแหล่งอาหารที่ไม่ต้องวิ่งล่าไกลมาก มันเลยมาจบที่เล้าไก่ของลุงนี่ไง ไอ้ลูกเสือตัวนี้เนี่ยปล่อยเอาไว้มันก็ตายเปล่า ข้าขอฝากที่หมู่บ้านเอาไว้แล้วกัน หมู่บ้านเชิงเขาทำมาหากินเกี่ยวกับปศุสัตว์อยู่แล้ว อาหารการกินของเสือตัวนี้เนี่ยน่าจะปันให้มันได้ไม่ยาก พอมันเริ่มโตก็หาวิธีเอามันกลับไปปล่อยในป่าลึกแล้วกันนะพ่อบุญทิ้ง คงจะไม่ต้องตามพวกข้ามาช่วยปล่อยอีกล่ะ โอ้ย คงไม่ต้องแล้วล่ะจ้ะพ่อพราน แค่นี้เนี่ยพวกข้าก็เกรงใจมากๆแล้ว แล้วในส่วนของค่าจ้างว่ายังไงกันดีล่ะ ค่าจ้างที่ตกลงกับปู่ทองก้อนเป็นไก่กับหมูใช่ไหม ถ้าพ่อบุญทิ้งพร้อมเมื่อไหร่ก็ขนส่งไปที่หมู่บ้านข้าได้เลย เอางี้ลุง ถ้าจะขนส่งไปเนี่ย อยากจะเดินทางไปหมู่บ้านพรานคมอัศนีง่ายๆเนี่ยข้าจะมีวิธีบอกให้ อยากจะรู้ไหมล่ะ อยากรู้แน่นอนจ้ะพ่อพราน เพราะว่าทั้งไก่ทั้งหมูเนี่ยใช้คนขนส่งเยอะ อาจจะใช้เวลาเป็นวันๆ ถ้าหากว่าพ่อพรานบอกทางลัดให้ พวกข้าเองจะได้เดินทางสะดวกแล้วก็ไวขึ้น คืออย่างนี้ลุงบุญทิ้งข้าจะบอกให้นะการที่จะเดินทางไปหมู่บ้านพรานของพวกข้าเนี่ยทุกครั้งที่เจอต้นตะเคียนในป่าให้มองที่โคนต้นตะเคียนที่โคนเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์รูปสายฟ้ากับลูกศรบอกทาง ถ้าหากมาตามทางนี้ก็จะถึงแล้วก็ไวกว่าเดินเท้าปกติในป่า เอาละเอาละไอเดียวเอ็งพูดเยอะไปแล้วเว้ยแยกย้ายกันเถอะ พ่อบุญทิ้ง ข้ากับพรานเดี่ยวเนี่ยจะขอพักที่นี่อีกคืนนึง พรุ่งนี้แสงตะวันส่องเมื่อไหร่ข้าจะรีบเดินทางกลับหมู่บ้านของพวกข้าทันที รบกวนแค่นี้แหละพ่อผู้ใหญ่ ยินดีเลยจะปูพานหากขาดเหลืออะไรก็เรียกใช้คนในหมู่บ้านได้เต็มที่เลยแล้วเดี๋ยวเช้าเมื่อไหร่ข้าจะให้เด็กๆเตรียมเสบียงสำหรับการเดินทางในวันพรุ่งให้ อาทิตย์กำลังส่องแสงให้ชีวิตหมู่สัตว์อีกครั้งในรุ่งเช้า พรานเฒ่าและพรานหนุ่มคู่หูเดินทางกลับจากทำภารกิจที่หมู่บ้านเชิงเขามุ่งตรงกับหมู่บ้านพรานคมอัศนีทันที ทุกภารกิจที่ได้รับล้วนจำเป็นต้องมีค่าจ้างและสินน้ำใจในการตอบแทนทั้งนั้นแต่ค่าจ้างนั้นขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนจ้างหากหมู่บ้านป่าทั่วไปอย่างเช่นหมู่บ้านเชิงเขาแห่งนี้ที่มีดีในการปศุสัตว์ก็จ่ายค่าจ้างเป็นไก่เป็นหมูแต่ถ้าหากภารกิจมีความยากมากหรือเสี่ยงอันตรายหรือเสี่ยงตายสุดๆค่าจ้างค่าตอบแทนก็จำเป็นต้องสมน้ำสมเนื้อกับภารกิจที่ว่าจ้าง และถ้าหากว่าเป็นการว่าจ้างของคหบดีเศรษฐีในตัวเมืองใหญ่ ค่าตอบแทนก็จำเป็นต้องเป็นเงินตรามหาศาลและหากแม้ว่าผู้ว่าจ้างเป็นผู้ยากไร้แต่ได้รับความเดือดร้อนจากผืนป่า ค่าจ้างครั้งนั้นอาจจะมีเพียงแค่น้ำเปล่ากะลาเดียวเลยก็ได้ พรานในหมู่บ้านพรานคมอัศนีทุกคนล้วนแต่ยินดีรับน้ำใจไว้อย่างไม่มีใครกล้าปฏิเสธเลย ก่อนอื่นเลยครับผมต้องกราบสวัสดีแล้วก็ทักทายคุณผู้ชมอย่างเป็นทางการก่อนเลยนะครับ รวมถึงขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ฟังกันจนจบเลย คลิปวิดีโอนี้ครับเป็นคลิปวิดีโอแรกของพวกเราชาวหมู่บ้านพรานนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับพวกเราทีมงานหมู่บ้านพรานจะพยายามรังสรรค์ผลงานให้ออกมาดีที่สุดเท่าที่จะทำได้และก็จะพยายามทำคลิปวิดีโอในคลิปต่อๆไปให้ออกมาดียิ่งๆขึ้นไปครับ และถ้าหากว่าคุณผู้ชมชอบครับชอบในผลงานของพวกเราชาวหมู่บ้านพรานสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับด้วยการกด Subscribe เป็นอย่างแรกรวมถึงกดไลค์คลิปวิดีโอนี้และก็กดแชร์ไปที่ไหนสักที่ที่คุณต้องการครับ อีกทั้งคุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์ติชมพวกเราได้นะครับผมและทีมงานหมู่บ้านพรานทุกคนอ่านทุกคอมเมนต์ของคุณผู้ชมอย่างแน่นอนครับ และสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับฟังกันจนจบเลย เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่กับคลิปของหมู่บ้านพรานวิดีโอหน้ากดติดตามไว้ได้เลยครับไม่นานเกินรออย่างแน่นอน